สวัสดีครับผมชายนะครับ วันนี้ผมมา challenge รถนะครับ เป็นรถ MG5 นะครับ น้ำมันเต็มถังนะครับ คันนี้จะวิ่งได้ถึงน่านน่านนักจากกรุงเทพถึงน่านใช้ระยะทางกว่า 600 กว่าโลนะครับ คันนี้นะประหยัดน้ำมันอยู่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะคันนี้จะถึงน่านหรือเปล่านะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับรุ่นโปรนะครับ ยังไงเราไปชมรายละเอียดการขับรถกันนี้กันเลยนะครับ
ตอนนี้ได้ทำการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางกันที่กรุงเทพนะครับ
พูดได้เพราะตัดเสียงออกอยู่แล้ว ครับวันนี้ผมมาถึงในตัวเมืองสิงห์บุรีแล้วนะขอแวะพักที่ปั๊มนี้สักรอบหนึ่งก่อนวิ่งมาได้100กว่าโลแล้วนะครับประมาณ150โลนะครับ ในสิงห์บุรีตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแวะพักแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าแรงจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เรามาดูภายในนะครับ อันนี้แรงนะครับที่ผมวิ่งมาประมาณ150โล148โลแล้วนะครับ น้ำมันลดไปแค่1ขีดนะครับ แรงอยู่ที่ 484 กิโลนะครับ ยังอีกไกลนะครับ ยังไงเราไปรอลุ้นกัน
ครับเรามาออกเดินทางกันต่อนะครับ อันนี้ผมลองเป็นตัวเกียร์นะเกียร์นี้เป็นเกียร์แบบ CVT แบบ 8 speed นะครับ การวิ่งทางเรียบก็ค่อนข้าง smooth เนี่ยเราลองไปขึ้นทางเขาดูนะครับว่ากำลังจะพอไหม เข้าในตัวเมืองนะครับ จะถึงนครสวรรค์อีกประมาณ 200 โลแล้วนะครับ อันนี้ฝนใกล้จะตกแล้ว นะครับ อันนี้ฝนไม่ตกแทนเรามาลุยทางขรุขระนะครับ ช่วงล่างนะครับ ผมว่าช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้าด้านหลังเป็น torsion beam ค่อนข้างเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับสำหรับรถ MG
เหมือนที่พ่อเคยบอกเลยเขาขาดไม่ใช่อันนี้นะ ที่เนี่ยไม่ใช่เขาขาดเลย
ตอนนี้เราขึ้นเขาที่ตัวเมืองแพร่แล้วโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อดีของรถที่เป็นล้อขอบ 17 นิ้วทำให้การเข้าโค้งและการวิ่งก่อนเกาะถนนค่อนข้างดีนะครับคันนี้ บวกกับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์แบบ CVT แบบ 8 speed นะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับ เวลาขึ้นเขาสามารถลากเกียร์ได้นะครับ ผมให้ดูการเข้าโค้ง
ยินดีต้อนรับ สู่จังหวัดน่าน ตอนนี้เราถึงที่น่านแล้วนะครับ ที่ใกล้บ้านลูกค้าอีกประมาณ 3 โลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู แรงน้ำมันในถังนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถึงแล้วนะครับ ถึงน่านแล้วที่ส่งรถลูกค้านะครับ